สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ เป็นจังไดน้อ เซียนห้าน้อยเฮา ข้อห้าน้อย เมื่อนี้ลำซ้ำบ่ มีแตกสองรอบเด้อห้าน้อยเด้อมีแตกสองน้อย เขาท่าแล้วเขาท่าแล้วพี่น้องเอ้ยรับไปน้อยหนึ่งมื้อนี้ ได้วิ่งน้อยหนึ่ง แตกสอง แตกอยุเฉพาะกิจนี่จักสิเขาได้ว่าเขาได้ดอก แต่ว่าฮิตอยู่ตลอดกาลนี่ คือ วี ไอ พี เนาะ แตกอีกแล้วตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังได ผู้ใด ชนะจังใดกะคอมเมนต์มาให้เห็นได้เด้อ ชนะอีกแล้วละมื้อนี้สองน้อย วิ่งได้น้อยหนึ่งรับพิเศษรับพี่น้องพิเศษ รับมินอีกติ่งเลยพิเศษ เฉพาะกิจแตกตรงตรง สองเกตเลยโตวิ่งเลย วิ่งสองเกตแตกสองเกต เฉพาะกิจ พิเศษ รับบ่มีบ่มีพิเศษ วิ่งหกผลเป็นเก้า วิ่งหกสามผลเป็น เก้าศูนย์สี่เก้าคุณเก้าบ่มี หลุดเนาะ เอฟ ซี ของ พิเศษ ปกติ มีเก็ตได้พี่น้องเด้ออยู่หลักร้อย เป็นจังไดเขาวิ่งได้บ่ผ่านบ่ แต่ว่า วี ไอ พี นี่หกสองตรงๆบ่ได้ หกสองอยู่ตรงๆวิ่งก็ได้หกอยู่พี่น้องวิ่งหกเขาเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งหกติด จับคู่ไว้หกเก้าออกหกสองหกสองจับคู่ติดนี่พี่น้อง นี่ตัวแตกหนึ่ง แตกสองจับ วิ่งเก็ตสองจับคู่เก็ตสอง กลมแตกเก็ตสอง แตกหกสอง ย่างละแต้มเกินกันย่างละแต้มแตกสองน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สมหวังกันบ่เป็นจังใด ได้ห้ากันบ่ได้เฮกันบ่ เมื่อวานนี่จังแตกหมดเนาะเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อนี้ก็แตกสองอยู่เมื่อนี้เมื่อวานนี่แตกทั้งบนทั้งล่างเลย วี ไอ พี เมื่อนี้แตกเดียวเนาะ วี ไอ พี เนาะ เมื่อนี้ได้ตาบนหกสอง ล่าง หนึ่งแปดล่างหลุดแต่ว่าวิ่งหกได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะสมหวังอยู่ ขอบบุญขอบคุณเด้อที่มาติดตามกันอยู่ ว่าทิ้งบ่ปากันเนาะ ให้กำลังใจปู่ขุน กับส่องสิบหกพารวย channel กับส่องตาขุนพารวย ไปเขามา กดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อแชร์บอกพี่น้องต่อไปผู้นักลงทุนทั้งหลาย น้อยกับลาวกับรัฐบาล ผู้ใดเขามาแล้วก็ บอกต่อๆกันไป ยอดไลค์ยอดแชร์คือกำลังใจของปู่ขุนเด้อพี่น้องเด้อผู้จัดทำผู้ คิดค้นสูตรให้ บางทีก็มีผู้เอาส่งมาให้ก็จัดให้เยอะดอก ถ้าบ่มีผู้ ส่งมากก็จัดสูตรเจ้าของนี่ละเอาของเจ้าของนี่ลงไป มีทางภายนอกส่งมากก็สิจัดให้อยู่เด้อ เพราะว่าสูตรน้อยหรือสูตรลาวหรือสูตรรัฐบาล ก็สิจัดให้คือเก่านั่นละ ถ้ามี สำนักดีๆส่งมาให้สำนักใดอยากส่งให้ก็ส่งมาตามเบอร์ โทรนั่นละ สิออกอากาศให้เด้อไป อยากเอา ของดีออกอากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นได้หูก็ได้ส่งมา เดี๋ยวปู่ขุนก็สิจัดให้ ให้ส่งมาตามเบอร์นี้ละ เขาเบอร์มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ สำนักใดถือว่าของเจ้าของแม่นของเจ้าของมาตรฐานเอามาเลย จัดให้เด้อ จัดให้ส่งให้ ส่งให้ได้หลาย ได้หลาย แอดมินคือกันละแอดมินของปู่ขุนก็หลายอยู่ ส่งต่อให้สิเอาของเอาตะลงของปู่ขุนก็ได้ ส่งต่อแอดมินนำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำนักใดดีๆเด่นๆโทรมาบอก ออกอากาศให้ เอามื้อนี้ของวันที่สิบสามก็ได้แตกสองน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนก็มีตั้งแต่ ได้วิ่งได้วิ่งมาซื่อมือสองมือซ้อนสามมือซ้อนเข้ามาแล้วเด้อแตกแตกมานี่ เข้าปีใหม่ศักราชใหม่นี่โอ้ทำท่าดีแล้วดีตลอดปี ดีรุ่งเรื่องไปเลยแหละเฮางานนี้เนาะ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนก็สิได้ร่ำได้รวยกันสิบ่อยากบ่จนกันเนาะปีหกหกนี่ อยากได้หยังก็สิได้สมดังตั้งใจเนาะเอาบ่ได้เว้าไปหลายยายห่างจักหน่อยเล่าก็สิมาแล้ว ถ้าลุยเล่าต่อ จัดเลยจัดเลย จัดให้ เอฟ ซี เลยเด้อบัดนี้เนาะเอา วันที่สิบสี่บาทนี่ สี่มกราคมมาแล้วมาแล้วมาแล้วจัดเลยจัดเลยบ่ต้องบอกหลายยายห่าง ผู้ที่รอคอยก็มี จัดให้เลยอ้าว เฉพาะกิจ จังมันเขาได้บ่ได้ดอก เอฟ ซี เขาบ่ได้กะ ก็ให้เบิ่งเนาะบางเที่ยมีผู้เขาได้ หกเจ็ด บ่ได้เขาได้ก็เข้าไปไปเขาบ่ได้ก็เข้าตั้งแต่พิเศษพิเศษลงมาก็ได้เข้าสามน้อยก็ได้ หกเจ็ด แต่เอาให้เบิ่งพระเทือบมีภูเขา เข้าไปได้ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สาม แต่บ่ลงพอสิหาเทียมีภูเขาได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ศูนย์สาม ห้าเจ็ด เขาบ่ได้ก็เอาเป็น เป็นทางเครื่องให้เพิ่นเบิ่ง เขาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเอาให้เบิ่ง ว่าแม่นๆ เอาความแม่นยำให้เบิ่งเนาะ อืมแล้วก็ ห้า ห้าเจ็ด สองสาม เดี๋ยวสิได้ลุยลาวกันแล้วเฮา ถ้าคลิปนี้จบก็ได้เบิ่งลาวกันแล้วรวยกันต่อ เจ็ดหนึ่ง รวยวันที่สิบสี่มื้ออื่นก็เอาอีกแตกอีกเฮา เป็นแชมป์ ปีหกหกนี่เอาอย่างเดียว ทุกรายการเลย ไทยลาวน้อย เอาอย่างเดียว หกเก้า วิ่ง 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 หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด ตัววิ่ง วิ่งหกเจ็ด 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 กลมหกเจ็ดล่องหาเจ็ด นี่พี่น้องกันนี่ ตัววิ่งกับตัวล่องเป็นพี่น้องกันตัวกลมเป็นพี่น้องกันเนาะ พิเศษ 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 จับคู่ หนึ่งห้า หนึ่งห้า ตัวลองมันตัวใดเนาะตัวนี้นะ หนึ่งห้า สี่ห้า สี่ห้า ศูนย์ห้า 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 เก้าสาม เก้าสามเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสามเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าหก เก้าหก วิ่ง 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 หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้าวิ่ง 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 หนึ่งห้า กลมเด่นหนึ่งห้า ร่องศูนย์ห้า ปกติ กติ ปกติ จับคู่ สามแปด สามแปด หกสาม หกสามห้าแปด ห้าแปด ห้าแปด สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็ สี่หนึ่ง สามศูนย์ สามศูนย์ สามสี่ สามสี่ เก้าศูนย์ วิ่ง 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 สามแปด สามแปด สามแปดวิ่ง มาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์เด้อขันผู้ใด เข้ามาแล้วกะ ถ้ามีโฆษณาของ ช่องสิบหกพารวย channel หรือของช่อง ตาขุนพารวยอย่าขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อให้ปู่ขุนเปิด ได้เต็มเต็มโตพี่น้องเลยเห็นกันเต็มเต็มเลยได้ละล่ำรวยๆกัน ปู่ขุนสิเปิด สื่อเสียงไหนบ่ ช่องสองช่อง เปิดได้กันย้อน เอฟ ซี นี่ละขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าไว้เลย เขาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ดีๆอย่าขามโฆษณากับผ่านไปได้เนาะอ้าว วี ไอ พี จัดให้คู่มือ เริ่มแตกดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วี ไอ พี ฮานอยเริ่มแตกเริ่มเข้ากันเข้างานดีแล้วพี่น้องเด้อจับคู่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่เก้าสี่เก้าเจ็ดสามเจ็ดสามหกเจ็ดหกเจ็ดสามศูนย์สี่หนึ่งสี่หนึ่งวิ่งวิ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่วิ่งเจ็ดสี่วิ่งวิ่งเจ็ดสี่กลมเด่นเจ็ดสี่ร่องเจ็ดสามเอาเบอร์ลงเบอร์โทรไว้บางที่อาจจะมีสำนักใดอยากออกอากาศโทรมาศูนย์หกสามศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ปู่ขุน อ้าวให้เห็นชัดๆเนาะเห็นกันแจ่มๆอ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอ เอฟ ซี เอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วผู้ใดเข้ามาติดตามส้มแล้ว ผู้ใดเข้ามาติดตามผู้ใดเข้ามาเบิ่งมา ติดตามแล้วก็เขา มากกดไลค์กดแชร์เด้อ กดไลค์กดแชร์หลายๆกดติดตามไปหลายๆทางช่องกะ <coughs> ให้แตกสองไม้แล้วมื้อนี้เด้อมื้อวานนี้ก็แตกคือกันแตกมาทุกมื้อแล้วละหลายมื้อแล้วซ้อนกันมาแล้ว เอฟ ซี ก็สิ ล่ำซ้ำกันอยู่ที่เนาะผู้ใดมีจังใดใดรายใดจังใดกะ คอมเมนต์มาบอกในแน่มื้ออื่นเด้อ อันนี้มื้อนี้ของวันที่สิบ สิบสามนี่ผ่านไปแล้วนี่ของวันที่สิบสี่ของมื้ออื่น ถ่ายทอดให้เห็นอยู่นี่ คลิปให้เห็นอยู่นี่ กับมื้ออื่นวันที่สิบสี่มกราคม สองพันห้าร้อยหก สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ ทางส่องสิบหกพารวย channel กับส่องตาขุนพารวยเอามาฝากปู่ขุนเป็นผู้จัด จัดทำให้เด้อพี่น้องเด้ออ้าวมื้อนี้ เฉพาะกิจก็มี หกเกต ศูนย์สี่ของมืออื่นของมืออื่นวันที่สิบสี่ ศูนย์สามห้าเกต สองสามเกตหนึ่งหกเกต วิ่งหกเกตกลมเด่นหกเกตล่องห้าเกต พิเศษหนึ่งห้าสี่ห้าศูนย์ห้า เก้าสามเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหก วิ่งหนึ่งห้า กลมเด่นหนึ่งหาล่องศูนย์ห้า ปกติ สามแปด หกสามห้าแปด สี่หนึ่ง สามศูนย์สามสี่เก้าศูนย์วิ่งสามแปด กลมเด่นสามแปด ล่องห้าแปด วี ไอ พี เจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่เก้า เจ็ดสาม หกเจ็ดสามศูนย์สี่หนึ่งวิ่งเจ็ดสี่ กลมเด่นเจ็ดสี่ ล่องเจ็ดสาม อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ พี่น้องเด้อของมืออื่นของมืออื่นนี่วันที่สิบสี่ของมืออื่น เคยแตกก็ต้องแตกเนาะเคยเป็นแชมป์ก็ต้องเป็นแชมป์เนาะ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้ใดเข้ามาส้มแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเลขดีๆเลขเด็ดๆนะพี่น้องเนาะ อันนี้กะของวันที่สิบสี่ของมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคดีมืออื่น จักหน่อยก็สิเล่าวสิมาแล้วสิได้เบิ่งเล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ที่ติดตาม ช่องสิบหกพารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยทุกคู่ทุกคน ประสบแต่ความโชคดีลำลำรวยๆปีใหม่กันแล้วรวยกันทุกคู่ทุกคน เลขกับเขา ทุก เลขกับเขากระแตกเทิงเล่าวเทิงน้อยเทิงไทยเราเด้อพี่น้องเด้อให้ลำลำรวยๆกันอย่าเจ็บอย่าจนกันปีหกหกนี่ เป็นคนมีอยากมีกินเลี้ยอยากได้กินกันทุกคู่ทุกคนเด้อ เอฟ ซี ของ ปู่ขุน ทุกคู่ทุกคน จงสุขสบายเงินทองไหลมาเทมา ทุกคู่ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขครอบครัว ทุกครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่สุขสบายกันทุกคู่ทุกคนเด้อสวัสดี